ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่มีธรรมทุกคนค่ะ ก็ดิฉันเป็นคนพูดไม่เก่งนะคะ <laughs> ชื่อดนตรีค่ะ ปุญญสารอยู่บ้านสันพาด <laughs>
ความในใจ
ค่ะ ก็ดีใจมากค่ะที่มาในวันนี้ แล้วก็มาปฏิบัติธรรมในวันนี้ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รอดอยู่เหมือนกันค่ะ แต่เพราะความตั้งใจของเราแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำเราทุกอย่างที่ให้เรามองเห็น เราถึงได้อยู่รอดมาได้สองวันค่ะ อ่าหลังจากประชุมธรรมเสร็จแล้วก็มีความตั้งใจอยู่
กับ
เพราะว่าทุกอย่างเราก็รู้สึกว่าจะโปร่งใส แล้วก็รู้สึกว่าเออมองเห็นแล้วอะไรคืออะไร ธรรมคืออะไร แล้วก็การปฏิบัติธรรมแนะนำให้เราแต่สิ่งดีๆ เพราะว่ามาทุกวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกอย่างที่ได้พ่อครัวแม่ครัวที่ทำอาหารให้เรากินในวันนี้
ระวังมันตกกับ
แล้วก็ข้อปฏิบัติธรรมทุกข้อจะนำกลับไปปฏิบัติธรรม แล้วก็จะพยายามปฏิบัติให้ได้ค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอคำนับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามคำนับครับหนึ่ง
ถือไว้ลูก
สอง สามจารย์ถ่ายทอดบทธรรมอีกหนึ่งคำนับครับ